พึ่งตอดเด้อพึ่งตอดเด้อทิศ เดี๋ยวพึ่งมันจะตอด สวัสดีครับ เอฟ ซี อันเป็นที่รักนะครับสวัสดีทุกคู่ทุกคนนะครับอยู่กับช่องกินเกสรป่าโดยพานพึ่งพงตะตานประแดกนะครับ อันนี้ก็เป็นตำนานทอยนะครับก็ กำลังจะขึ้นเมี้ยนนะครับรังใหญ่ๆนะครับอยู่ริมริมถนนนะครับ วันนี้ใช้บริการของ พันมันนะครับอลิสมันสามเหยียบนะครับเพราะว่า ผมมีแต่ทอยสั้นนะครับเออเมื่อเช้าว่าจะไปซื้อเหล็กมาตีทอยไม่ใช่นะครับ <laughs> ซื้อถ่านมาตีทอยนะครับถ่านก็ขาดตลาดไม่มีทอยขึ้นนะครับมีแต่ทอยสั้นนะครับก็เลย เรียกใช้บริการอลิสมันสามเหยียบนะครับหรือว่าพันมันนะครับ อืมนะครับเดี๋ยวให้ดูดูนะครับทอยในตำนาน <laughs> นะครับโอ้โห เนี่ยนะครับทอยในตำนานใบโอ้โหนะครับ สุดๆนะครับใบกว้างใบสวยนะครับอย่างกับใบโพอ่ะนะครับอืม ก็เดี๋ยวตามขึ้นไปดูบนต้นไม้นะครับถ้า ขึ้นได้ก็จะขึ้นไปอ่าเก็บภาพด้านบนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเออก็ฝากฝากนะครับกลิ่นเกสรป่านะครับ ครับเดี๋ยวจะตามขึ้นไปเก็บภาพด้านบน <laughs> นะครับเออใช้บริการของพี่มันอย่างที่บอกอะนะครับพี่มันก็บอกว่าวันนี้ตีให้สี่เหยียบนะครับแต่ว่าผมก็ก้าวจนสุดก้าวนะครับก็ยังขึ้นทอยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าพันมันปกติจะเป็นคนที่ตีทอยที่เรียกว่า ภาษาบ้านผมก็เรียกว่ายืดนะครับคือหมายถึงว่าเราตีตีสิบเนี่ยนะครับ พันมันจะตีอยู่ที่ประมาณห้าหกตัวอะไรประมาณนี้นะครับคือขาขาสั้นเอาไว้ว่าไว้อย่างนั้นนะครับนะเดี๋ยวขึ้นไปชมข้างบนนะครับเออไป อู้หลังใหญ่นะครับเห็นหางหางนะครับเออ
ครับเขาลำดังผมแล้ว
อะไรครับ
ลุง
ทำไม
ตอดลำดังผมแล้ว
โอ้ลงมาแล้วนี่
ลงแล้วมันลงมาแม่ที่แม่หางแม่ตัดเลย
<laughs> เออเออเอาละครับเดี๋ยวยังไงผมจุดครบก่อนนะครับเพราะว่าด้านบนส่งสัญญาณมาแล้วบอกว่าผึ้งมันลงแล้วนะครับ ก็เอาเรื่องพอใช้ได้นะครับเมื่อเช้าก็ขึ้นสองลังนะครับก็มีหึมๆนะครับหลัง จากพายุออกนะครับฝนซาซานะครับก็ต้องระวังนะครับอย่าประมาท นะครับเดี๋ยวตามพี่เขาขึ้นไปนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาจุดครบ โอ้ ไฟล่วงใส่โอ้ย <laughs> ด้านบนบอกว่าลงมาใส่ ดังจมูกดังโป๊ะนะครับอืมใส่ดังกูแล้วเสียงว่า <laughs> นะครับเออเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับเออ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปชมนะครับด้านบนนู่นนะครับรังใหญ่นะครับอืม โอ้วิวดี อู้รังงามนะครับรังใหญ่ กิ่งมันเล็กครับกิ่งมันเล็กต้องค่อยๆออกนะครับมันสูง สวยครับ ใส่แล้ว หัวใหญ่นะครับ วิวนะครับ กิ่งมันเล็กนะครับโอ้ยโคตรวิวเลยคนถ่ายนี่เสียวตามอ่ะนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเสียวนะครับเออ คือจังหวะนี้จังหวะจะปาดน้ำนะครับ เนี่ย สุดไม้สุดมือนะครับ อ่ะ ลงอกไปนะครับปาดน้ำได้นะครับโอ้โห คนถ่ายก็เสียวนะครับลุ้นนะครับกิ่งมันเล็กนะครับ อ่าเป็นต้น บ้านผมเรียกต้นดีทึกนะครับอ่าบางบ้านเรียกต้นซึกนะครับบางบ้านก็เรียกอ่าต้นมะลุมป่านะครับอืม ชอบงานก็อย่าลืมนะครับกลิ่นเกสรป่านะครับเออ เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะครับเออมีงานวิววิวให้ชมเรื่อยๆนะครับงานวิวนี่นะครับ ถ้ามีน้องมีพี่นะครับวันไหนมาก็มาขึ้นผมก็จะได้ถ่ายบันทึกภาพถ้าบางวันผมคนเดียวก็ถ่ายนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้อรรถรสเท่าที่ควรนะครับถ้าแบบนี้จะได้อรรถรสจะเห็นการทำงานชัดๆนะครับ ก็อาจจะได้ยินมั่งไม่ได้ยินมั่งนะครับเพราะว่าเสียงรถดังมากนะครับมันอยู่ริมถนนนะครับ พึ่งตอดเด้อพึ่งตอดเด้อทิศ เดี๋ยวพึ่งมันจะตอด ครับผมสรุปผลงานวันนี้นะครับเออเอา บางลังก็ได้ถ่ายบางลังก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเออชอบถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกลิ่นเกสรป่านะครับเออช่องดีพาทำมาหากินนะครับเอออันไหนไม่รู้ก็อยากถามก็ถามได้นะครับเออขึ้นยังไงทำครบแบบไหนนะครับเออน้ำมีขมๆไหมนะครับเออพึ่งตอนนี้มีน้ำไหมถอดน้ำไหมนะครับสงสัยตรงไหนก็เรียนเชิญนะครับเออสอบถามกันมาได้นะครับอืมเอาละครับผมคลิปหน้าจังว่ากันเด้อพี่น้องเด้อครับผม